ไหนๆก็ตั้งใจจะพาน้องหมูเที่ยวเชียงใหม่ให้สนุกแล้ว ก็เลยขอเวลาอีกวันพาน้องหมูมาถึงสถานีเกษตรหลวงอ่างขางครับ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางเป็นสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวง จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้ชาวไทยภูเขาที่พักอาศัยตามดอยต่างๆ ทางภาคเหนือเลิกปลูกฝิ่น และนอกจากที่นี่จะเป็นสถานีทดลองแล้ว ยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในฝันของใครๆหลายคนอีกด้วยครับ เนี่ยวันนี้หมูพี่อยากให้หมูเปลี่ยนบรรยากาศของการเดินทางท่องเที่ยวบ้าง จากที่เรานั่งรถหรือเดินนี่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น ม้านี่ให้หมูขี่
ครับ ครับผมกับลอกใช่ป่ะ
ล่อนี่ของพี่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วมันเที่ยวได้ทุกฤดู ใช่ไหมโดยเฉพาะฤดูเนี่ยเรามองเห็นภูมิทัศน์เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งเขียวไปหมดเลย คืออยากให้หมูได้ประสบการณ์เยอะๆกับการเดินทาง
ใช่ครับ จากการมาเที่ยวกับพี่แก่นะครับก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งประสบการณ์ใหม่ ไม่ใช่แค่ดูม้าอย่างเดียวได้มาขี่ม้าขี่ลอกด้วย
ปกติเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้เจ้าสองตัวเนี่ยทั้งม้าทั้งล่อเนี่ย ขนผลผลิตทางการเกษตรแต่แล้วเนี่ยเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาก็เอามาใช้ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่ง
ให้ได้ขี่ครับ
ใช่แล้วก็เรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเห็นไหมเวลาม้าขยับหรืออะไรเนี่ยพี่ๆเขาจะช่วยจับไว้ส่วนเจ้าล่อเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเราสามารถควบคุมมันได้แล้วก็เวลาเดินเที่ยวเนี่ยก็จะมีพี่ๆเขาช่วยดูอยู่
ว่า
เห็นไหม
สังเกตครับว่ามันอยู่ไม่สุขเลยครับ ต้องมีคนคุมอยู่ตลอด
ใช่
ม้าเนี่ย
หมูก็ต้องเรียนรู้กับการควบคุมมันด้วย
ครับ
เวลาเราเดินไปเนี่ยก็คุยกับพี่ว่าดึงซ้ายดึงขวายังไง ให้เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็จะเป็นประสบการณ์ของหมูอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ครับ
กับการควบคุม ทั้งม้าทั้งล่อ
เอ๊ะพี่แก่ครับทำไมม้าของผมมีคนจูงอ่ะพี่ทำไมลอกพี่มีคนจูงอ่ะครับ
ครับ ก็คือม้าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยคุ้นกับคนแปลกหน้าเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคอยควบคุมไว้ส่วนล่อเนี่ยเขาจะเป็น เชื่องกว่าม้าเพราะฉะนั้น
เชื่องกว่าใช่ไหมครับ
แล้วก็พี่คอยมีประสบการณ์บ้างก็เลยสามารถพอจะควบคุมได้
สังเกตเห็นว่าลอกตามม้าตลอดเลยครับ
ใช่ใช่นี่เป็นธรรมชาติ
ตามเรื่อยเลยครับ
คือคนแปลกหน้าก็อย่างเงี้ยแหละเวลาขึ้นขี่เขาอะ กิจกรรมการขี่ล่อและม้าชมความสวยงามของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนั้นใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับ เรียกว่าได้เห็นสถานีเกษตรหลวงอ่างขางแทบจะทั่วทุกมุมเลยทีเดียว ที่นี่นะจะมีพืชพันธุ์ของไม้เมืองหนาวมากกว่าที่บ้านเล็กในป่าใหญ่
อ๋อที่เราไปดูมาใช่ป่ะครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์วิจัยก็คือเป็นทั้งการวิจัยเพาะพันธุ์บางพันธุ์เนี่ยเขาจะต้องเตรียมพันธุ์มา ก่อนแล้วก็มา เพื่อจะให้มันคุ้นกับเขาเรียกอากาศบ้านเราอ่ะใช่ไหมเพราะว่าเอามาปลูกเลยบางทีมันจะตายพอคุ้นกับอากาศบ้านเราปุ๊บเนี่ยค่อยขยายพันธุ์ไปเพราะที่นี่จะเป็นจุดที่ขยายพันธุ์ส่งไปโครงการหลวงในอีกหลายๆที่ นอกจากที่นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอยากจะให้เข้ามาสัมผัสดูนะฮะว่า อย่างตรงนั้นเป็นลูกท้อตรงนี้เป็นสาลี่ ให้ดูว่าพันธุ์มันออกมาแล้วเนี่ย มันสู้กับของพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศได้เลย
ผมเพิ่งรู้ว่า อย่างมาท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
คือไม่ใช่แค่มาดูอะ
อืม
แต่แค่มาดูด้วยว่ามันเติบโตยังไง
ใช่ใช่
มันอยู่ได้ไหม
อ่าอ่า
มันสามารถจะ แปรพันธุ์ได้ไหมอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า
ได้ความรู้เลยครับ
คือให้เขาเรียกให้เข้ามาใกล้ชิดกับการได้เห็นผลผลิต บางทีเข้าไปเนี่ยได้เห็นเลยโอ้โหลูกนี่ใหญ่ไม่แพ้กับของที่มาจากต่างประเทศเลยแสดงว่าสู้ได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยส่งขายได้
ขายได้
บ้านเราจะได้ไม่ต้องเอาผลไม้จากต่างประเทศเข้ามาใช่ไหมเราก็มีของเราเอง
ครับ เสียเงินไปเปล่าประโยชน์ไม่ใช่เราเพาะเองดีกว่าปลูกเองดีกว่า
ใช่ใช่ เป็นไงครับจากอุทยานแห่งชาติดอยฟ้าห่มปกจนถึงยอดดอยอ่างขาง ได้ประสบการณ์อะไรบ้างหมู
ได้อยู่แล้วครับแต่ก่อนได้นะครับต้องขอขอบคุณพี่แก่ก่อนนะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทางทีมงานรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคด้วยนะครับ ที่พาผมไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่ น้ำพุร้อน
อืม
แล้วก็ลงไปแช่ น้ำตกบ่งน้ำดังแล้วก็ได้ไป ดูโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่
อืม
แล้วก็ไปได้ดูวัดเจดีย์งามในตัวเมืองนะครับสุดท้ายก็ได้ขึ้นดอยอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ดอยอ่างขาง
ครับ
ได้เรียนรู้ถึง วิธีการจัดการของเขาว่าเขาจัดการยังไงและได้รู้ด้วยว่าที่ดอยอ่างขางเนี่ย
อืม อืม
เที่ยวได้ทุกฤดู
ฮะ
ว่าจะร้อนหนาวเที่ยวได้หมด
อืมเรียกว่าเมืองไทยเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดูเลย
ครับ
ตลอด
แล้วก็ได้มาขี่รอบกับพี่แก่ด้วย
<laughs>
คือ สิ่งเหล่านี้คือ ประสบการณ์ใหม่กับสำหรับเด็กรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ย
ครับ
จะได้รู้ด้วยว่า ประเทศไทยอ่ะมีเที่ยวหลายที่
อืม
โดยเฉพาะเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
มีหลายแห่งเหลือเกินที่น่าค้นหา หลายแห่งมาก จากเมื่อก่อนที่ไม่ค่อยได้รู้มาก่อนว่ามี บนดอยอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เคยเที่ยวแต่ในเมือง
ในเมืองครับ รอบๆนอก แล้วก็ได้รู้จักการอยู่ไงกับธรรมชาติให้มันเข้ากันมากที่สุด
ครับเห็นคุณหมูมีความสุขกับการเดินทางทีมงานเราก็ดีใจนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะออกมาร่วมเดินทางกับเราเขียนจดหมายติชมรายการแนะนำรายการมาตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างนะครับหรือจะอีเมลมาก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกฤษณะแก้วธำรงและแขกรับเชิญทางบ้านคุณหมูขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การเดินทางของเราสองคนคือผมและน้องหมูแขกรับเชิญจากทางบ้านสิ้นสุดลงแค่วันนี้นะครับ แต่การเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเดินทางยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่เรายังเชื่อว่ามันคือการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ให้กับเราแล้วคุณล่ะครับวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวของคุณเองแล้วหรือยัง
อะไรที่ดูสวยงาม จาดีดาดาจา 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 จะไปข้างหน้าให้เธอ มองทะเล ที่แสนกว้างใหญ่และปล่อยให้ใจหลุดลอยออกไปสักวันจะเป็นภูเขาหรือฟ้าบนนั้นแค่มองก็สุขใจ จะไปที่ไหน ให้ intrend ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็ intrend ใจดาดาจา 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 ใจดาดาจา